เคยสงสัยกันไหมครับว่า การเลื่อนขั้นเงินเดือนของพนักงานส่วนตำบล หรืออบตเนี่ย เส้นทางมันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาแกะรอยทุกขั้นตอนกันแบบที่เรียกว่าเข้าใจง่ายสุดๆ ไปเลยครับ ตั้งแต่จุดสตาร์ทว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ไปจนถึงวันที่ได้รับคำสั่งเลื่อนขั้นเลยทีเดียว รับรองว่าเคลียร์ทุกประเด็นแน่นอนครับ เอาแหละครับ มาเริ่มกันที่ไฮไลท์เลยดีกว่า เชื่อไหมครับว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะ ใช้เวลาแค่ หก วันทำงานเท่านั้นเอง ใช่ครับ หก วัน ฟังไม่ผิดเลย แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไอ้เจ้า หก วันเนี่ยมันคือปลายทาง ก่อนจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย มันมีเรื่องที่ต้องรู้ก่อนหน้านี้อีกเยอะเลยครับ และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลา หก วันสุดท้ายนั้นได้เนี่ย เราต้องผ่านเกณฑ์อะไรมาบ้าง เพราะตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้น คือด่านแรกสุดของการพิจารณาทั้งหมดเลย มาดูกันที่ด่านแรกกันเลยครับ นั่นก็คือคุณสมบัติพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีให้ครบถ้วนก่อน ลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามันเหมือนเป็นตั๋วผ่านประตูใบแรกเลย ถ้าไม่มีตั๋วใบนี้ก็จะเข้าไปดูขั้นตอนต่อไปไม่ได้เลยล่ะครับ สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำต้องมี เช่น ผลการปฏิบัติงานที่ดี ความขยันหมั่นเพียร ส่วนฝั่งขวาคือสิ่งที่ห้ามมีเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นการถูกลงโทษทางวินัย หรือการขาดงานโดยไม่มีเหตุผล หลักการมันง่าย ๆ แค่นี้เลยค่ะ คือทำฝั่งซ้ายให้ดีที่สุด และต้องมีเรื่องฝั่งขวาเกิดขึ้นเลย ทีนี้มาดูเรื่องของเวลากันบ้าง อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ หลักๆก็คือ ในรอบการประเมินเนี่ยจะต้องมีเวลาปฏิบัติราชการมาแล้วอย่างน้อย สี่ เดือนนะครับ แล้วก็มีวันลาบางประเภท ได้ไม่เกิน ยี่สิบสาม วันทำการ อ๋อ แล้วก็ยังมีเรื่องการมาสายหรือว่าการถูกสั่งพักราชการ พวกนี้ก็มีผลต่อการพิจารณาเหมือนกันครับ แต่ก็มีข่าวดีสำหรับเรื่องวันลานะครับ เพราะมันมีการลาบางประเภทที่ไม่ถูกนับรวมเข้าไปใน ยี่สิบสาม วันนั้นด้วย อย่างเช่น การลาคลอดบุตร ลาไปอุปสมบท หรือไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือแม้กระทั่งลาป่วยเพราะเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน พวกนี้เนี่ยถือเป็นสิทธิ์ที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อการประเมินครับ เอาล่ะครับ พอเราผ่านด่านคุณสมบัติพื้นฐานมาได้ทั้งหมดแล้วนะ ทีนี้ก็จะมาถึงทางแยกที่สำคัญแล้วล่ะครับ ว่าเราจะได้เลื่อนแค่ครึ่งขั้นที่เป็นเกณฑ์มาตรฐาน หรือว่าจะมีโอกาสได้ไปถึง หนึ่ง ขั้น ซึ่งถือเป็นกรณีพิเศษ เดี๋ยวเรามาไขคำตอบตรงนี้กันครับ สำหรับการเลื่อนขั้นแบบครึ่งขั้น อันนี้คือมาตรฐานเลยครับ พูดง่าย ๆ ก็คือ ถ้าใครก็ตามที่ผ่านเกณฑ์พื้นฐานทั้งหมดที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ก็เหมือนกับว่าได้สิทธิ์ในการเลื่อนขั้นครึ่งขั้นนี้มาอยู่ในมือแล้วล่ะครับ แล้วถ้าอยากจะ level up ล่ะ อยากจะไปให้ถึงการเลื่อนขั้นแบบเต็มๆ หรือ หนึ่ง ขั้น ต้องทำยังไง แน่นอนว่ามันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่ามาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วล่ะครับ และนี่แหละครับ คือเงื่อนไขพิเศษที่จะพาเราไปสู่การเลื่อนขั้นแบบหนึ่งขั้นได้ คือไม่จำเป็นต้องมีครบทุกข้อนะครับ แค่เข้าเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งก็มีสิทธิ์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการมีผลงานที่โดดเด่นแบบจับต้องได้ การมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ หรือแม้แต่การปฏิบัติงานที่ต้องเสี่ยงอันตรายเป็นพิเศษ หรือว่าแบกรับภาระงานที่หนักมากๆ เกินกว่าหน้าที่ปกติ จนเกิดผลดีอย่างยิ่งต่อทางราชการครับ ผมว่าประโยคนี้คือหัวใจสำคัญของการได้หนึ่งขั้นเลยนะครับ ปฏิบัติงานจนถือเป็นตัวอย่างที่ดีได้ มันบอกเราชัดเจนเลยว่ามาตรฐานสูงสุดเนี่ยไม่ใช่แค่ทำงานดีนะ แต่ต้องดีขนาดที่ว่าเป็นแบบอย่างให้คนอื่นทำตามได้เลยทีเดียว โอเค ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าคุณสมบัติมีอะไรบ้าง คราวนี้เรามาดูกันในภาคปฏิบัติกันดีกว่าครับ ว่าในกระบวนการจริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องใช้เอกสารอะไร และมีขั้นตอนการพิจารณาอย่างไงบ้าง เอกสารหลักๆ ที่ต้องใช้ในกระบวนการจะมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันครับ ก็จะไล่ไปตั้งแต่แบบประเมินผลการทำงานของเรา รายงานการประชุมของคณะกรรมการชุดกลั่นกรอง แบบประเมินเพื่อการเลื่อนขั้นเงินเดือนโดยเฉพาะ และสุดท้ายก็คือรายงานการประชุมของคณะกรรมการพิจารณาชุดใหญ่ ทั้งหมดนี้ก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งบันทึกทุกขั้นตอนของการตัดสินใจไว้ครับ และนี่คือภาพรวมของไทม์ไลน์ หก วันทำการที่ว่าครับ วันที่ หนึ่ง ผู้บังคับบัญชาโดยตรงประเมิน วันที่ สอง หัวหน้าที่สูงขึ้นไปอีกชั้นพิจารณา วันที่ สาม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ วันที่ สี่ คณะกรรมการประชุมลงมติ วันที่ ห้า นายกอบตเป็นผู้อนุมัติ และสุดท้ายวันที่ หก ก็ออกเป็นคำสั่งอย่างเป็นทางการ จะเห็นเลยนะครับว่าทุกอย่างมีขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาดูกันในกรณีพิเศษต่างๆ รวมถึงข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะดูเหมือนเป็นเกล็ดความรู้ แต่จริงๆ แล้วสำคัญมาก ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับเราแบบคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ ตารางนี้ทำให้เราเห็นเลยนะคะว่า ระเบียบเองก็มีความยืดหยุ่นในบางกรณีเหมือนกัน อย่างประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือ ถึงแม้ว่าจะอยู่ระหว่างการถูกสอบสวนทางวินัย ก็ไม่สามารถใช้เป็นเหตุผลที่จะไม่พิจารณาเรื่องการเลื่อนขั้นเงินเดือนให้เราได้นะครับ หรือในกรณีที่จะเกษียณอายุ ก็จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นในวันที่ สามสิบ กันยายน เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการคำนวณบำเหน็จบำนาญนั่นเองค่ะ จุดนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ และถือเป็นหลักประกันความเป็นธรรมให้เราได้เลย นั่นก็คือ ความผิดทางวินัยแค่ครั้งเดียว จะถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลในการไม่เลื่อนขั้นเงินเดือนซ้ำซ้อนถึงสองครั้งไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือ โดนลงโทษไปแล้วในรอบประเมินหนึ่ง ก็ถือว่าจบไปครับ เรื่องนี้ถือเป็นความรู้ที่ช่วยให้เรารักษาสิทธิ์ของตัวเองได้ดีเลย ยังจำเรื่องโควต้าเต็มที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ ตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้แหละครับ คือคำตอบ มันหมายความว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีโควต้าพิเศษอยู่ร้อยละสิบห้าของจำนวนพนักงานทั้งหมดสำหรับคนที่ผลงานดีเด่นจริง ๆ แต่พลาดโควต้าในปีที่แล้ว ให้มีโอกาสได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นรวมเป็น สอง ขั้นในปีถัดไปได้ครับ พอเราเห็นภาพรวมของกระบวนการทั้งหมดชัดเจนขนาดนี้แล้ว ลองมาคิดกันดูนะครับว่า ถ้าจะให้สรุปสิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงข้อเดียวจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การเข้าใจกติกาและขั้นตอนทั้งหมดนี่แหละครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง เราก็จะสามารถวางแผนและเตรียมตัวได้อย่างถูกต้อง มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้เล่นในสนาม มาเป็นคนที่เข้าใจแผนการเล่นทั้งหมดนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้เราลองกลับไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับว่า มีอะไรบ้างที่เราสามารถเริ่มลงมือทำได้เลย ตั้งแต่สัปดาห์นี้ เพื่อให้ผลการปฏิบัติงานของเราขยับเข้าใกล้คำว่าผลงานดีเด่นมากขึ้น การเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ในวันนี้ อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในรอบการประเมินครั้งต่อไปได้นะครับ